มาบริหารในส่วนของทั่วร่างกันเลยนะคะ firm ทุกส่วนเลยค่ะ ซึ่งทุกๆวันศุกร์เนี่ยคือเราจะมีการบริหารนะคะ เหมือนเราออกย้ำนะคะ ทุกๆท่าที่เราทำผ่านมาแล้วนะคะ เพื่อให้มันเห็นผลลัพธ์มากที่สุดเนาะและด้วยความที่ว่าเราจะพักวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เราก็จะเน้นทุกส่วนนิดนึงนะคะ และวันเสาร์เนี่ยอยากให้ทุกคนออกกำลังกายกันแบบ cardio นะคะ แบบตามที่ตัวเองชอบเลย ใครที่มีน้ำหนักเยอะเป็นผู้เริ่มต้นนะคะ แนะนำการเดินเร็วนะคะ ซึ่งการเดินเร็วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีลู่วิ่งนะคะ สามารถเดินแถวสวนสาธารณะนะคะ หรือที่ไหนก็ได้ที่เรามี space ในการเดินนะคะ หรือว่าใครที่อยากไปว่ายน้ำอยากปั่นจักรยานก็ได้เหมือนกันนะคะ เอา cardio ที่ตัวเองชอบได้เลยเนาะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ก็คือวันที่เราจะยืดเหยียดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็มาออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ เอามือของเราประสานกันนะคะ เราจะมาเน้นในส่วนของก้นกันนะคะ ท่านี้เนี่ยก็คือให้เราก้มลงไปอย่างนี้ เราก็ขึ้นมาพร้อมกับขมิบก้นเข้าหากันนะคะ ท่านี้จำเป็นต้องขมิบก้นเข้าหากัน ให้มันแรงนิดนึงนะคะ เพราะเรากำลังเกร็งในส่วนของก้นนั่นเองนะคะ อาทิตย์แรกเนี่ยแน่นอนนะคะ เป็นอาทิตย์ที่เราทำแล้วจะรู้สึกว่าปวดเมื่อยไปทั้งทุกสัดส่วนไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมาก เดี๋ยวพักเดี๋ยวมันก็หายนะคะ และรอบหน้าเนี่ยถ้าเรามาออกกำลังกายเพิ่มเติม เดี๋ยวมันก็จะ เมื่อยลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราจะแข็งแรงมากขึ้นเนาะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ทุกครั้งที่เราออกกำลังกายก็เหมือนหนึ่ง step ที่เราเข้าใกล้เป้าหมายของเราเนาะ โอเคต่อไปค่ะ เราจะ tap นี้นะคะ tap ไปฝั่งซ้ายนะคะ ย่อตัวลงนิดหน่อยเนาะ แล้วระหว่างที่เรา tap นะคะ ให้เรา เปิดอย่างนี้ค่ะ ชกออกแบบนี้นะคะ ได้แขน ได้ขานะคะ เวลาเราย่อเนี่ย กล้ามเนื้อต้นขาเราได้ทำงานด้วย เขาเรียกว่า half squat นะคะ ท่านี้ คือเราจะไม่ได้ squat จริงๆ ครึ่งเดียว แบบนี้นะคะ อาทิตย์แรกนะคะ ไม่ยากค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาต่อกันในส่วนของฝั่งนี้กันเลยนะคะ ท่าเดิมนะ สลับข้าง สะบัดแขนนิดนึง พร้อมไป ต้นแขนอย่า drop นะคะ ขึ้นไว้ โอ้โห เมื่อยต้นแขนแล้วนะคะ เซตที่สองเนี่ย ด้วยความที่ว่าทั้งอาทิตย์เราออกกำลังกายมาแล้วด้วยเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกนะคะว่าต้นแขนเมื่อยไวมากนะ โอเคค่ะ โอ้โห เมื่อยจริงนะ ต่อไปเนี่ยเราจะมา กระโดดตบกันนะคะ ใครที่ไม่ไหว ท่านี้เลยนะ ซ้าย ขวา อย่างนี้นะคะ แต่ไปทำไวๆก็เบิร์นได้เหมือนกันนะ ใครที่ไหวกระโดดเลย ลงแค่ปลายเท้านะคะ เอาจังหวะที่ตัวเองไหว ไวไปผ่อนได้ ใครคิดว่าช้าไปก็เพิ่มได้เหมือนกันนะ สุดยอดไปเลย สุดยอดนะคะ heart rate ขึ้นแล้ว ต่อไปเนี่ย เราจะทำท่า นอนไปเลยนะคะทำท่าตะแคงค่ะ ตะแคงลงนะคะ ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ บริหารต้นขากัน นี้ โอ้โห โดนต้นขาดีมากเลยค่ะ ใช้แรงจากต้นขานะคะ ลำตัวนิ่งๆ ต่อไปเรามาเน้นในส่วนของต้นขาด้านในกันบ้างนะคะ ท่านี้ใครที่ขาเบียดสามารถช่วยได้นะคะ ไปเลยค่ะ ท่านี้ถ้าอยากให้ยากอย่าพักขานะคะ ขาลอยตลอด เวลาลงก็คือยังลอยอยู่ มาสัก สองถึงสาม เซนจากพื้นนะคะ พูดผิดค่ะ สองถึงสาม นิ้วนะคะ แตะ ใครที่ทำท่านี้แล้วเจ็บก้นนะคะ ให้เราพลิกตัวค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ สลับข้างกันจะได้สวยเท่ากัน เหมือนเดิมเลยนะคะ ยกขาขึ้นนะ ไป ดีมากค่ะ ท่านี้นะคะ วันเล่นท้องจะมีบางวันที่เราทำแบบนี้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันได้หน้าท้องด้วย โปรแกรมนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่ามีท่าเยอะมากเลยนะคะแทบจะไม่ซ้ำนะคะมีแค่ท่าบางท่าเองที่เรารู้สึกว่า เราเล่นซ้ำได้นะคะจะได้เห็นผลลัพธ์มากขึ้น แต่ว่าพยายามทำให้ทุกคนไม่เบื่อนะคะก็เลยคิดท่ามาให้เยอะๆเลย โอเคต่อไปค่ะข้างในเนาะ เหมือนเดิมนะคะรอบนี้เราจะไม่พักขานะคะ เราจะไม่พักแบบนี้นะขึ้นไว้แบบนี้ตลอด เอามือแตะอย่างนี้ได้ค่ะ โอ้เมื่อยมากนะคะท่านี้ สุดยอดไปเลย โอเคต่อไปนะคะ นอน ลงไปนะคะศอกเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเรานอนตะแคงนะคะจากนั้นเราจะดึงขึ้นมาทีละข้างแบบนี้นะคะใครอยากให้มากยากมากขึ้น แตะเตะออกอย่างนี้แบบที่เท้าเราไม่ต้องพักที่พื้นนะคะ ท่านี้เป็น bike crunch ค่ะ ต้นขาหน้าท้องมาเต็มนะคะเฟิร์ม ทุกส่วนเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาในส่วนของท่า bridge นะคะ ท่านี้เนี่ยก็คือถ้าเรานอนลงไปอย่างนี้นะคะ ขึ้นมายก ฟึบฟึบแบบนี้แล้วก็ลงไปต่อนะคะ ไปเลยค่ะ ขมิบก้นเข้าหากันด้วยนะคะ จังหวะที่เราขึ้นมา ก้นขาเฟิร์ม โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่า bridge เหมือนเดิมเลยนะคะ ท่าบริดจ์เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราจะเอาขาของเราไปด้านหน้าแบบนั้นนะคะ จากนั้นให้เรายกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาแป๊บนึง แล้วก็ลงจะรู้สึกว่า hamstring ของเราตรงนี้นะคะ ได้ถูกใช้งาน ท่านี้ดาวชอบมากเพราะรู้สึกว่ามันขึ้นนิดเดียวนะคะ แต่มันโดนจริงๆเนาะ เกร็งไว้นะคะ ใครที่ไหวเกร็งพร้อมกับดาวไว้ได้เลยค่ะ สี่สิบ วินาทีนะคะ ยกก้นขึ้นไว้ เกร็งนะคะ เราจะต้องรู้สึกในส่วนของ hamstring หรือต้นขาหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงต่อจากก้นเนาะ ส่วนนี้สำคัญนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราก้นเราเด้งขึ้นมา มันจะรับกับกล้ามเนื้อตรงนี้ ถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยมันจะดูสวยนะคะ จะดูไม่ย้วยนะคะ ใครมีเซลลูไลท์ตรงหลังขาตรงนี้ค่ะช่วยได้อ่าผ่านไปแล้วนะคะ และท่าสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ เป็นท่า scissor นะคะ ท่า scissor ตรงนี้เนี่ยเป็นท่าคล้ายๆว่าเป็น leg drop ก็ได้นะคะ ก็คือลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาทีละข้างอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะง่ายกว่า แต่ว่าอย่าพักขานะคะ เวลาลงลงต่ำๆแล้วค่อยขึ้นมาเลย ไม่ต้องวางบนพื้นสลับกันนะคะ ท่าสุดท้ายของเซตนี้แล้วค่ะ เวลาทำนะคะ ให้หลังล่างของเราติดกับพื้นไปเลย หายใจเข้าออกตามปกติ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด เพราะว่าร่างกายเราต้องการออกซิเจนนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายจะได้ burn ไขมันได้เยอะๆ ใครที่กลั้นหายใจเนี่ย ออกซิเจนไม่พอในการ burn ไขมันนะคะ โอเคค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ ใครที่ไหวไปต่อที่เซตที่สองกันเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับท่าแรกนะคะ เอามือของเราประสานกันนะคะ เราจะมาเน้นในส่วนของก้นกันนะคะ ท่านี้เนี่ยก็คือให้เราก้มลงไปอย่างนี้ เราก็ขึ้นมาพร้อมกับขมิบก้นเข้าหากันนะคะ ท่านี้จำเป็นต้องขมิบก้นเข้าหากัน ให้มันแรงนิดนึงนะคะ เพราะเรากำลังเกร็งในส่วนของก้นนั่นเองนะคะ อาทิตย์แรกเนี่ยแน่นอนนะคะ เป็นอาทิตย์ที่เราทำแล้วจะรู้สึกว่าปวดเมื่อยไปทั้งทุกสัดส่วนไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมาก เดี๋ยวพักเดี๋ยวมันก็หายนะคะ และรอบหน้าเนี่ยถ้าเรามาออกกำลังกายเพิ่มเติม เดี๋ยวมันก็จะ เมื่อยลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราจะแข็งแรงมากขึ้นเนาะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ทุกครั้งที่เราออกกำลังกายก็เหมือนหนึ่ง step ที่เราเข้าใกล้เป้าหมายของเราเนาะ โอเคต่อไปค่ะ เราจะ tap นี้นะคะ tap ไปฝั่งซ้ายนะคะ ย่อตัวลงนิดหน่อยเนาะ แล้วระหว่างที่เรา tap นะคะ ให้เรา เปิดอย่างนี้ค่ะ ชกออกแบบนี้นะคะ ได้แขน ได้ขานะคะ เวลาเราย่อเนี่ย กล้ามเนื้อต้นขาเราได้ทำงานด้วย เขาเรียกว่า half squat นะคะ ท่านี้ คือเราจะไม่ได้ squat จริงๆ ครึ่งเดียว แบบนี้นะคะ อาทิตย์แรกนะคะ ไม่ยากค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาต่อกันในส่วนของฝั่งนี้กันเลยนะคะ ท่าเดิมนะ สลับข้าง สะบัดแขนนิดนึง พร้อมไป ต้นแขนอย่า drop นะคะ ขึ้นไว้ โอ้โห เมื่อยต้นแขนแล้วนะคะ เซตที่สองเนี่ย ด้วยความที่ว่าทั้งอาทิตย์เราออกกำลังกายมาแล้วด้วยเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกนะคะว่าต้นแขนเมื่อยไวมากนะ โอเคค่ะ โอ้โห เมื่อยจริงนะ ต่อไปเนี่ยเราจะมา กระโดดตบกันนะคะ ใครที่ไม่ไหว ท่านี้เลยนะ ซ้าย ขวา อย่างนี้นะคะ แต่ไปทำไวๆก็เบิร์นได้เหมือนกันนะ ใครที่ไหวกระโดดเลย ลงแค่ปลายเท้านะคะ เอาจังหวะที่ตัวเองไหว ไวไปผ่อนได้ ใครคิดว่าช้าไปก็เพิ่มได้เหมือนกันนะ สุดยอดไปเลย สุดยอดนะคะ heart rate ขึ้นแล้ว ต่อไปเนี่ย เราจะทำท่า นอนไปเลยนะคะ ทำท่าตะแคงค่ะ ตะแคงลงนะคะ ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ บริหารต้นขากัน นี้ โอ้โห โดนต้นขาดีมากเลยค่ะ ใช้แรงจากต้นขานะคะ ลำตัวนิ่งๆ ต่อไปเรามาเน้นในส่วนของต้นขาด้านในกันบ้างนะคะ ท่านี้ใครที่ขาเบียดสามารถช่วยได้นะคะ ไปเลยค่ะ ท่านี้ถ้าอยากให้ยากอย่าพักขานะคะ ขาลอยตลอด เวลาลงก็คือยังลอยอยู่ มาสัก สองถึงสาม เซนจากพื้นนะคะ พูดผิดค่ะ สองถึงสาม นิ้วนะคะ แตะ ใครที่ทำท่านี้แล้วเจ็บก้นนะคะให้เราพลิกตัวค่ะ โอเคทีนี้นะคะสลับข้างกันจะได้สวยเท่ากัน เหมือนเดิมเลยนะคะยกขาขึ้นนะ ไป ดีมากค่ะ ท่านี้นะคะ วันเล่นท้องจะมีบางวันที่เราทำแบบนี้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันได้หน้าท้องด้วย โปรแกรมนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่ามีท่าเยอะมากเลยนะคะแทบจะไม่ซ้ำนะคะมีแค่ท่าบางท่าเองที่เรารู้สึกว่าเราเล่นซ้ำได้นะคะจะได้เห็นผลลัพธ์มากขึ้น แต่ว่าพยายามทำให้ทุกคนไม่เบื่อนะคะก็เลยคิดท่ามาให้เยอะๆเลย โอเคต่อไปค่ะข้างในเนาะ เหมือนเดิมนะคะรอบนี้เราจะไม่พักขานะคะ เราจะไม่พักแบบนี้นะขึ้นไว้แบบนี้ตลอด เอามือแตะอย่างนี้ได้ค่ะ โอ้เมื่อยมากนะท่านี้ สุดยอดไปเลย โอเคต่อไปนะคะ นอน ลงไปนะคะศอกเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเรานอนตะแคงนะคะจากนั้นเราจะดึงขึ้นมาทีละข้างแบบนี้นะคะใครอยากให้มากยากมากขึ้น แตะเตะออกอย่างนี้แบบที่เท้าเราไม่ต้องพักที่พื้นนะคะ ท่านี้เป็น bike crunch ค่ะ ต้นขาหน้าท้องมาเต็มนะคะเฟิร์ม ทุกส่วนเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาในส่วนของท่า bridge นะคะ ท่านี้เนี่ยก็คือถ้าเรานอนลงไปอย่างนี้นะคะ ขึ้นมายก ฟึบฟึบแบบนี้แล้วก็ลงไปต่อนะคะ ไปเลยค่ะ ขมิบก้นเข้าหากันด้วยนะคะ จังหวะที่เราขึ้นมา ก้นขา firm โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นห้า bridge เหมือนเดิมเลยนะคะห้า bridge เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราจะเอาขาของเราไปด้านหน้าแบบนั้นนะคะ จากนั้นให้เรายกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาแป๊บนึง แล้วก็ลง จะรู้สึกว่า hamstring ของเราตรงนี้นะคะ ได้ถูกใช้งาน ท่านี้ดาวชอบมาก เพราะรู้สึกว่ามันขึ้นนิดเดียวนะคะ แต่มันโดนจริงๆเนาะ เกร็งไว้นะคะ ใครที่ไหวเกร็งพร้อมกับดาวไว้ได้เลยค่ะ สี่สิบ วินาทีนะคะ ยกก้นขึ้นไว้ เกร็งนะคะ เราจะต้องรู้สึกในส่วนของ hamstring หรือต้นขาหลังค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงต่อจากก้นเนาะ ส่วนนี้สำคัญนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราก้นเราเด้งขึ้นมา มันจะรับกับกล้ามเนื้อตรงนี้ ถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยมันจะดูสวยนะคะ จะดูไม่ย้วยนะคะ ใครมีเซลลูไลท์ตรงหลังขาตรงนี้ค่ะช่วยได้อ่าผ่านไปแล้วนะคะ และท่าสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ เป็นท่า scissor นะคะ ท่า scissor ตรงนี้เนี่ยเป็นท่าคล้ายๆว่าเป็น leg drop ก็ได้นะคะ ก็คือลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาทีละข้างอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะง่ายกว่า แต่ว่าอย่าพักขานะคะ เวลาลงลงต่ำๆแล้วค่อยขึ้นมาเลย ไม่ต้องวางบนพื้นสลับกันนะคะ ท่าสุดท้ายของเซตนี้แล้วค่ะ เวลาทำนะคะ ให้หลังล่างของเราติดกับพื้นไปเลย หายใจเข้าออกตามปกติ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด เพราะว่าร่างกายเราต้องการออกซิเจนนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายจะได้ burn ไขมันได้เยอะๆ ใครที่กลั้นหายใจเนี่ย ออกซิเจนไม่พอในการ burn ไขมันนะคะโอเคค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ เซตที่สองผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ใครที่ทำแล้วอาทิตย์นี้นะคะ เก่งมาก เป็นอาทิตย์แรกที่เป็นการเริ่มต้นนะคะ แต่เราเชื่อว่ามันคือการเริ่มต้นที่ไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ
เสื้อกล้าม Fit Kab Dao Challenge Accepted นะคะ ที่จะทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะ แถมใส่กับชุด sport bra นะคะ หรือว่าใส่ออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เนื้อผ้าดีมากๆเลยนะคะ ดาวทำมาแค่ หนึ่งร้อย ตัวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ หรือกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ